สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ two minute Channel นะครับอยู่กับผม two minute นะครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบคอมเมนต์น้องคนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ให้เลยนะครับ น้องบอกว่าขอ เอ็ม สิบสาม ซี หน่อยครับ รอชมครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาแต่งมาดูกันครับว่าผมแต่งยังไง เอ็ม สิบสาม ซี เป็นปืนที่ผมไม่ค่อยเล่นเลย เพราะว่ามันเป็น เอ อาร์ ที่เขาเรียกว่าอะไร เป็น เอ อาร์ ที่กึ่ง เอส เอ็ม จี อ่ะ แล้วมันมันแต่งยากครับ แล้วก็มันไม่ค่อยมีคนใช้ด้วยแหละ ส่วนมากเขาจะไปใช้ เอ็ม สิบสาม บี กัน โอเค แต่ว่าผมก็พยายามจะแต่งให้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูของแต่งเลยยิงแรกใส่เลเซอร์เป็นตัวนี้ครับผม เป็น Point จี พี จี สาม พี ศูนย์ สี่ แล้วก็ใส่ Muzzle เป็น Silent สี่สิบ แล้วก็ Under Barrel เป็น F-Tac Ripper ห้าสิบหก ครับ ในในส่วนนี้มันจะช่วยเรื่องอะไร มันจะช่วยเรื่องความแม่นยำครับ มันจะมาเพิ่มความแม่นยำแล้วการควบคุมอาการดีดครับ เพราะว่าปืนตัวเนี้ยถ้าเดิมๆอ่ะ มันจะมันจะดีดมาก มันจะดีดแล้วมันจะคุมปืนยากมากๆ ถ้าเกิดว่าเดิมๆอ่ะ ผมก็เลยแต่งให้มันให้มันออกแนว เอ็น เอ็ม จี หน่อย แล้วก็ให้มันควบคุมปืนได้ง่าย ๆ แล้วก็ผมก็ใส่เป็น grip จับด้านหลังครับ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องความแม่นยำบอกความแม่นยำขึ้นมา ส่วนจูนผมจูนประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ อันนี้จะเน้นเรื่องพวกความแม่นยำแล้วก็เน้นเรื่องลดแรงถีบ แล้วก็การควบคุมปืนครับ จูนประมาณนี้โอเค ส่วน muzzle ผมจูนประมาณนี้ครับ จริงๆปืนที่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ผมปืนไหนที่ผมไม่ค่อยได้เล่น ผมก็จะไม่ค่อยได้จับแต่ว่ามีน้องขอมา ผมก็ไปหาวิธีมาให้ ช่องอื่นเล่นไงผมไม่รู้นะ แต่ว่าอันนี้ตามสไตล์ผมเลยโอเค under barrel ครับ จูนประมาณนี้เลย ความแม่นยำและแรงถีบนะครับ เพราะว่าแรงถีบมันเยอะมากปืนตัวนี้ถ้าเดิมๆอ่ะมันไม่ค่อยมีคนใช้กันโอเคส่วน grip grip จับด้านหลังประมาณนี้ได้เลยครับ คือจริงๆแล้วอ่ะการการการแต่งการจูนอะไรในพวกนี้มัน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 แล้วแต่ละคนอ่ะ มันแล้วแต่ละคนว่าเราถนัดมือแบบไหน ซึ่งการจูนแบบเนี้ยเออมันผมคิดว่าผมเล่นแล้วมันมันรู้สึกเข้ามือมากที่สุดแล้ว เพราะว่ามันได้เอ่อ hip fire ก็ได้แล้วก็ในระยะใกล้ เพราะว่าผมเอาไปยิงระยะไกลมันไม่ค่อยโอเคปืนมันมันดีดเกินครับ ก็เลยก็เลยแต่งเป็น เอส เอ็ม จี ประมาณนี้ครับของแต่งของจูนก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูใน gameplay ได้เลยครับผมนี่ครับ
Stand by for new zones. Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
Take a seat, you git!
New zones online.
Friendly fire, asshole!
We're contesting Echo. We control Echo. Enemy dropping into the A O. Echo is compromised.
Alpha.
Stun grenade! Taking effective fire! Gun incoming! Ah! X-ray down!
An enemy squad is halfway to victory. Get in control.
Throwing the stun!
High value zone located.
Stun grenade! I fancy some mid-tower rounds. Piss! They're on me!
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Flash incoming! Oh, cheeky bastard!
We're advancing on the zone.
Almost came to a sticky end!
We hold the zone. We're losing this. Control those zones. Storm mortar strike in the area.
Throwing the stun! Oh, too close, that one.
High value zone marked. Secure to earn additional points.
Uh, Marked one! Under
ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปแต่งปืน
Zones are relocating soon.
เอ็ม สิบสาม ซี เพื่อนๆแต่งยังไงหรือคิดยังไงกับปืนนี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ